สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เฮามาลุ้นซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง ว่า งัวเพิ่นสิได้ออกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเบ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังจะคลอดละค่ะรอคอยมาตั้งหลายมื้อหลายเดือนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้แป๊วบ่อยากเข้าไปใกล้มันเนาะย้านเพิ่นอยากอาย ก็เลยอยู่ไกลๆ แต่ว่าก็สิคอยสังเกตคอยติดตาม การเบ่งการอันนี้ของเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ชม เราชมพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะพี่น้องเพิ่นกำลังเหยียดขาจ้ะ
เอา เอา เอา
เหยียดขา
เบ่งเบ่งลูกเบ่ง เบ่งลูกเบ่ง เบ่งเบ่งลูกเบ่งเอา
อืม
เอา
แป๊วถ่ายจากระยะไกลเนาะจ้ะถ่ายอยู่เรือนน้อง แต่พรว่าบ่ให้เข้าไปใกล้เนาะ
เอา เบ่งออกลูกเบ่งออก
อ้ายพี่น้องเอ้ย
ปีนั้นเนาะยาย ข้อย อั่น ข้อยไปเล่นนำแม่ใหญ่ตูแต่คราวเลาบ่ทันได้อันนั้นนะ
ธรรมชาติเลยเดะนี่ค่ะพี่น้อง
ข้อยไปดึงงัวออกลูกช่วย
เอา
อยากลูกมั้งเนาะ
อืม
แม่นอยากลูกอยู่บ่
โตนมันมันออกบ่ได้ก็ไปดึงขานะ ดึง
นี่จ้ะเจ้าของเพิ่นลุ้นอยู่ทางใน นี่
แผลเสือบ่มาเนี่ย
บ่ทันได้เป็นหยังอยู่
นี่ค่ะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ขาเพิ่นออกมาแล้วค่ะนี่ นี่เพิ่นเบ่งอยู่ค่ะพี่น้องเฮามาลุ้นซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เบ่งเบ่ง
นี่ค่ะเพิ่นกำลังเบ่งค่ะพี่น้องโอ้ย เบ่งลูกเบ่งเบ่ง ตาพรเรายืนลุ้นซอยซอยงัวเราอยู่พุ่น เพิ่นชื่อเพิ่นชื่อว่าน้องมั่งมีเนาะค่ะ
โทษโทษอัน เอาแพทย์นวลมาให้กูเนี่ย กูมันเคยทำแท้งกูทำทำขวด
พี่พ่อเราตื่นเต้นหลายเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวแม่สาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ลุ้นซอยเพิ่นย้านเพิ่นคลอดยากคลอดยากจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ที่จริงกำหนดคลอดเพิ่นยี่สิบสามกันยาค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะมาเจ็บท้องนี่ค่ะช่วงนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบ่งเบ่ง เบ่งเลยลูกเบ่งเลยเบ่งเลย เบ่งเลย น้องตาพรเพิ่นว่าบ่ให้หนูแป๋วเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เพิ่นเนาะจ้ะย้านเพิ่นอยากอายย้านเพิ่นบ่ยอมเบ่งจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโดยสัญชาตญาณถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบใส่คนเนาะ ถ้าลูกสิออกลูกจั่งซี้โดยแป๋วนี่บ่ได้สนมนุษย์มนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยากเบ่งอย่างเดียวเนาะถ้าชวนเบ่ง บ่ได้เกี่ยวเลยว่าไผสิยืนเบิ่งยืนบ่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้สนใจเดะเนาะ <laughs> ค่ะ กำลังจะคลอดโอ้ยฟ้าวเบ่งลูกฟ้าวเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่ง แป๊วบ่รู้ว่าแป๊วสิทันฉากที่เพิ่นเบ่งออกมาได้บ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิพยายามจนถึงที่สุดเนาะค่ะ มาลุ้นซอยกันจ้ะพี่น้อง เบ่งลูกเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งเบ่ง เสียงเพิ่นเบ่งค่ะพี่น้องโอ้ย เบ่งเบ่งเบ่ง อ้ายอ้าย
ฮะ
มานี่
ปากมันออกแล้วบ่
กำลัง
เห็นหัวมันหน่อยยัง
เอิ่นแพทย์สนามเพิ่นมาค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังมาเช็คอากาศค่ะ
แพทย์นวล
แพทย์นวล
สัตวแพทย์
พี่น้องก็สิพ้อคุณนาคาตาเพิ่นดีดอกจ้าพากุมารพาเพิ่นไปเก็บเห็ดนำเรืออยู่
เด้น่ะ
โอ้ยเบงเบงลูกเบง เบงเบงลูกเบง เบงเบ
อ้าว
ง
ไปปล่อยให้ขี่อยู่ผู้เดียวบ่แบบนี้
เบงเบง
นอน เอ็งเอ็ง
อันนี้หนัวไม่สาวกลัวมันตัวใหญ่
อืม เข้าหัวเนาะ อือ อือ เอาออกลูกเอาออก โอ้เออเมื่อยไอ้ นะ แม่สาวนี่
เสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเบ่ง
ดึงบ่เฮา
อย่าฝ่าวได้เฮ้ยอย่าฝ่าวมันสิเตือนมันสิลูกอีกได้ ฟังมึงก่อน
เก่งโผดเสือมันนานออกอีกนะ
อุ้ยเนาะ
ออกที่ร้านต้นออกแล้วมึง
อันท่านผู้ชมทั้งหลายกับเบ้ง นำกันได้ค่ะพี่น้อง
มาขี่แขนน้ำวัวเลย
ใส่
ดีใหญ่ ดินกับหูดังมันออกมาน่ะ
โอ้ โอ้ เอาอีกเบิ่งจะหน่อยจังสวยถึง
เอ้ยลูกเอ้ย
อีกนิดนึงมี่ อีกนิดนึงมี่อดทนอดทนอีกน้อยนึงลูก ทนอีกน้อยนึง อีดีปากแล้วลิ้นแล้วเน็ตแนตอยู่เนาะ
อืด
นิดนึงมี่อดทนอีกนิดนึง
อืด นี่เลยบ่ เอ้าอืด
หนึ่งสองสาม
อืด
เป้งเป้งมี่ เอ้ยออกมาแล้วพี่น้องเอ้
เออ
ย
เซ็ตออกเซ็ตออก
อู้เดือด
อ่า
อย่างน้ำไม่คุย
เถิก เอ้ยตัวเถิกจ้าพี่น้อง
น้ำบ่
ปลาน่ะแม่
เสร็จออกเอาโจ๊กเอาเอาโจ๊กปากออก
จก จกในปากมันหูดังน่ะ
สำเร็จแล้ว
แต่ย้อนมัน
ข่อยกอรออยู่บาดเนี่ย
สีแดง
ตัวเถิกจ้าพี่น้องหมานอยู่ เฮ้อ
ต้องยกให้เครดิตให้
เสื้อตัวนี้ใส่งานดีเนาะ
ยินบ่
<laughs> เครดิตให้แพทย์นวดนี่นี่ค่ะมาทำคลอดให้นี่
บ่เป็นหยังน้องเครื่องกันตอนนี้ที่ยาย
<laughs>
เอามันไปผูกคุณเด้อมันสิตกสิดินทรายน่ะ
เอ้ยมันแข็งกัน
เอ้
อย่าอย่า
ยอย่าเด้อมี
น้องมัน
เด็ดขาดเลยมึง นี่ล่ะค่ะ พี่น้องเอ้ยธรรมชาติล้วนๆได้นี่
น้องมันสิแล่นดินทรายหนีบ่ได้เด้อสิ
หมานนะพี่น้อง ผู้ชาย
อย่าตัวเงินตัวข้ามบ่
<laughs>
เออตัวเงินตัวข้าม
ผู้ใดก็ว่าให้มันได้ผู้ชายแหน่จักตัว
ตัวแม่นบ่ได้ขายบ่
อืม ผู้ใดก็ฮือบอกเฮาหือยาลี
เออ
ยาลีหรือผู้ใดก็ว่าอั่น ให้มันได้ผู้ชายแหน่พรจักตัวมึงนั่นเถอะล่ะ ได้แต่มีหญิงหลาย
เอาไปถึงแม่เลี้ยง
ยังเจ็บไหม
สีเป็นตางามไหมสี
พ่อเพิ่นซื้อหยังก็อ้ายงัวตัวนี้ ปีศาจแดงบ่
ไม่ใช่กำจัด
<laughs> โอ้บ่แม่น
ไม่ใช่จัดบ่นี่
แม่นค่ะพี่น้องให้ซื้อหยังดีน้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อเลือกนายกพอดีค่ะซื้อหยังดีน้อ <laughs> ซื้อน้องพิธาสีสีถือกด้อมสมถล่มบ่คะนี่ <laughs> แต่พ่อกำลังแกะเล็บเพิ่นค่ะ
ต่างกันย้อน กันย้อนมากตัวจังต่าง
<laughs> ว่าใส่ซื้อน้องพิธาแล้วพี่น้องเอ้ย
ผู้ชายพอดี
ผู้ชายพอดีเลย
เอามา
มักจนได้ตั้งชื่องัวบ่
<laughs> บ่มักจ้ะบ่มักแต่ว่าตั้งชื่องัว
เอาไว้ใช้งานอยู่บ่ยาย ผัวข้อยก็เอาหอบต้นอัน ต้นกระท่อมโอ้อันต้นอันนั้น เอาหนี ไปจังหันก็เอามาเช็ดตีน
แสดงว่าเพิ่นบ่หวงลูกเพิ่นปานใดจ้ะ เนาะ
ตัว
เอ้
มันเห็นหน่อยๆมาหมา
ย พ่อพันธุ์เพิ่นก็เป็นเป็นพ่อพันธุ์อ่าแถวบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ได้ผสมหลอด
สีขาวก็ย้อนว่ามันหูตัวเนาะ เป็นอีหยัง
ดอกค่ะผสมโตเอาค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นงัวแม่สาวนะจ๊ะ
ก็ตายก็ย้อน
แต่พ่อเลยอยากผสมโตก่อน
คน ก็ย้อนว่ามันว่าหมานั่นแหล้วมันบ่เห็นลูกมัน
ลูกมึงก็คือหมาพอลเว้ย
บันทึกไว้คลอดวันที่สิบสาม
บักลาบักลาอะไรบ่
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง ชื่อน้องพิธา
อ้าวไป
สีนี่ว่ามันน่องมันมัน
ลุกลุก
สองปีจักเดือนเนาะแม่มันเนาะ
ลุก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 
โอ้นออะไร
เขาขอจะขายหมดอ่ะไอ้หมดออกความกันไก่ผ่อนขายหมดอ่ะเรือบักดำดำเอาเรือ
จักเดือนวะ
อ้าวลูกว่าทันใดจ้ะพี่น้องเพิ่นมันแข็งปานใด
เรือบักดำ
เดี๋ยวแต่ดำ
เออเออ
ม่วนนั่นเบิดนั่น
บักดำขายหมด
เงิน
ลุกลุก
เงิน
ลุกลุก
แน่แน่มึงมาเบิ่งแน่นี่
<laughs>
มันจะแดคือกันแต่ว่าแม่ฮะ มันจะแดคือกันเลยว่ะนะ
มึงเบิ่งเสี่ยวมึงเห็นไหม
ว่าบาป ว่าบาปเนาะเสี่ยวบักเสี่ยวบักพุ่มพุ่มเนาะ <laughs> พุ่มพุ่มกับพิธาก็พอดีไว้ของจองกัน ลูกว่าทันใดอยู่ว่าทันแข็ง ยืนได้แล้วยืนได้แล้ว
เขาให้ เขาให้เฮาบอกอันนี้นะเขาบอกให้เฮาเอาเพลงใส่บอกให้เอาอันนี้นะ
เสือตัวเจ้า
โอ้ยเพียงจะไปเอาใส่
เขาบอกให้เอาเพลงใส่
ยินบ่ เสือตัวเจ้าสีของไอ้พรมีประโยชน์ได้ไงรุ่นเอามาดึงหัวหัน
เอามันก็ได้มีประโยชน์ตัวละ กุ้งผาขน
พี่น้อง
โอ้โห
กำลังสิลูกได้แล้วจ้าอ้าวล้มลงอีกแล้วพี่น้อง
บอกแดนมาพี่ใครเห็นใครเห็น
เอามานี้เสร็จสิ้นภารกิจละค่ะมือใหม่สิได้ไปเก็บเห็ดละบัดนี้
ใส่สิ
งัวก็ออกลูกแล้วสบายใจเหลือแต่รอน้องงัวจ้ะพี่น้องพากันเฝ้าน้องงัวอยู่จ้ะอาจสิบ่มีคลิปให้พี่น้องในเมืองน้อน้องงัวนี่เนาะแล้วจ้าสรุปว่าอ่ามั่งมีแม่เพิ่นนี่ประมาณสองสองปีจ้ะพี่น้องแล้วก็ได้คลอดน้องพิธาจ้ะให้ชื่อน้องพิธาเนาะ
เจ้าก็บ่เปิดเนาะ
อ๋อขานี่เขาเห็นจังไงนี่
ได้ผู้ชายจ้ะพี่น้องนะคะคู่หมานขอลาไปก่อนนะคะเด้อมื้อใหม่จังพ้อคลิปใหม่นะจ๊ะพี่น้องเนาะ
งับถึงงับงับเลย หัก คือมาหักเถวอ่ะ
สวัสดีค่ะ